นะจังหวะนี้อาจจะแบบดูจืดชืดใช่ไหมเดี๋ยวใส่เพลงเข้าไป
ตื้อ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 
นี่ไม่ถ่ายอะไรยันไม่เฮ้ยครั้งแรกมึงทำเป็นรอยอยู่แล้วอ่ะ ก็กูจะไป สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องโมโตพาซ่านะครับแล้วก็อยู่กับรถเบนซ์แบบว่า
ซ่ามันรักมากอ่ะ
รักแบบสุดหัวใจอ่ะ
คือทุกวันนี้แตะไม่ได้แต่ว่าแต่ตบได้นะตีไงสบาย
ก็ อยากให้แบบว่าช่องนี้มีรถคันนี้อยู่นานๆแบบว่าไม่ให้ซ่าไปจำนำก่อนก็กดไลค์กด Subscribe เยอะๆนะครับแล้วก็ให้ซ่าให้เงินเดือนพวกผมขึ้นด้วยแต่วันนี้เหมือนจะโดนหักเงินเดือนเพราะอะไร
ทำไมวะ
นี่ครับมาดูตรงนี้ครับจุดต้นเหตุครับนี่ครับ คือจุดสาเหตุครับอันนี้เหตุการณ์ผมไม่อยู่ต้องให้ปอนเล่าครับว่ามันเป็นมายังไง
มันน่ะโง่คือถอยไปโดนป้ายทะเบียนมอไซค์ข้างหลัง
แต่ถ้าทำเองครับ
ถ้าทำเอง
เนี่ยครับรอยก็จะประมาณนี้ครับก็คือตอนนี้ก็พวกผมก็รำคาญใจเป็นอย่างมากนะครับขัดตาวันนี้เราก็จะมาแกล้งแบบว่าดัดหลังอะครับน้องๆดูเลยดูเลยดูแต่ตามืออย่าต้อง
นี่ครับ สอง ตัวร้ายครับสองตัวร้าย
อะไรให้สามคน
ไม่มึงสองคน
ร่วมมือกันสามคน
ไม่ก็มึงเป็นคนถ่าย แล้วถ้าเราฉีกไปอย่างเงี้ย
นะ
เฮ้ย
ถ้าฉีกอย่างนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่
ถ้าอย่างเงี้ย
เฮ้ยอย่าไปทำของมันเลยอย่าไปทำของมันเลย
ก็ยังไม่เท่าไหร่
เฮ้ยฉีกไม่ได้แล้วว่ะ เฮ้ยฉีกไม่ได้แล้วว่ะหรือว่าเราทำบุญมาแค่นี้มั้ยไม่ให้ทำบาป
แบบไอ้ปอนอาจจะทำบาปไม่ขึ้นนะครับแต่แบบคนชั่วแบบมั่วสาวอย่างผมอะ
เอ้า
อะไร
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
ไม่มันต้องขัดสภาพแล้วโดนไล่ออกแน่ ไม่แต่ตอนนี้คือต้องรีบนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีไปถ่ายคลิปกันต่อคือไอ้ซ่ามันต้องลงมาถ่ายคลิปไปถ่ายคลิป
อุ้ย
อีกคลิปหนึ่งที่เป็นสปอนเซอร์ จังหวะนี้อาจจะแบบว่าแบบดูจืดชืดใช่ไหมเดี๋ยวใส่เพลงเข้าไป
ตื้อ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 
นี่เฮฮากูบอกเลย
มึงสองคนมึงสองคนกูไม่เกี่ยว
สามคนสามคน
ไอ้เหี้ยมันจะมากันสองคนได้ยังไงวะ
ฉีกแบบว่าทิ้งอย่างนี้ไว้ดีไหมมันไม่เห็นอะไรเงี้ยแค่นี้ก็พอแล้วมั้งแค่นี้ก็แบบ
ลอย
แบบฉีกมันน่องขาดอ่ะให้มันห้อยๆอ่ะให้มันน่าเกลียดอ่ะ
แบบเหมือนแบบเอ๊ะใครฉีกวะ
เออ
หรือว่าเราจะฉีกทั้งคันเลยดี
ทั้งคันเลยดีกว่า
เอาสีใหม่ไปเลย
เออ
คันกว่าน่าจะโดนจับอะ
อยากเปลี่ยนสีอ่ะ มึงเร็วดีเดี๋ยวไอ้ซ่ามา
มันเหนียว
อะไรอ่ะ
เนี่ยทุกคนดูดิเนี่ยถ้าไม่มีสติกเกอร์เนี่ย รถเป็นรอยหนักแล้วซ่อมน่าจะแพงนะทุกคน
ดูสีดิเนี่ยดูดิดู
เออ
เนี่ยสีอย่างนี้ดูมีรอยไหมไม่มีรอยเลย
เออ เดี๋ยวจะมีแล้วเนี่ย
มีรอย
มีเรื่อง
ไปทุกคนเราก็ฉีกเป็นอย่างเรียบร้อยแต่เดี๋ยวต่อไปเราจะ โทรหาซ่าว่าให้รีบไปถ่ายสปอนเซอร์อุ้ยแล้วถ้ามันเอาแม่ลงมาด้วยอ่ะ ตายนะไปเดี๋ยวเราก็โทรหาซ่ากันเลย เดี๋ยวมึงมาแอบตรงนี้ แอบในรถแล้วถ่ายจาก
โอเคโอเคโอเค
นี่ครับเดี๋ยวเราจะเปิดเสียงให้ฟัง ฮัลโหล ไม่มึงลงมาได้แล้วเดี๋ยวไปถ่ายคลิปสปอนนะ
มึงไม่ทันนะ
เออลงมาสปอนเขางานอีก2 วันส่งแล้ววันนี้นัดเขาที่เมเจอร์เนี่ย มึงเล่นเกมอะไรอ่ะ เออเร็วๆรีบลงมา โอเค โอเคเดี๋ยวเราก็รอมันนะครับ
A few moments later.
มาแล้ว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 ให้มันมาทีเหอะร้อนชิบหาย เอาละมึงเอาละมึงมาแล้วครับ
มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นเห็นยัง
ยังไม่เห็นอุ้ยยังไม่เห็นยังไม่เห็น
สตาร์ทรถกูไว้เลยนะถ่ายทำไม
มึงเดินมามึงไม่ได้ดูหน้ารถหรอ
ทำไมมึงอะถ่ายอะไรไหนมึงถ่ายอะไร
กูลองกล้องกูถ่ายอะไรกูลองกล้อง
คืออะไรแล้วให้กูทำอะไร
ไปดูทะเบียนก่อน
ดูทำไมก็ติดอยู่ไม่ใช่หรอ
ไม่ทะเบียนมันเหมือนจะหลุดไง แล้วถ้าขับไปแล้วมันหลุดทำไง
ไม่แล้ว เออเอางี้สารภาพไปเลย ไอปอนมาเอาทะเบียนไปแล้วมันไปขูดข้างหน้ารอยเดิมที่ไปชนน่ะ
เออกูขอโทษ
มันเป็นรอยสติกเกอร์ตอนแรกมันขูดไปนิดนึงแล้วใช่ไหมมันขูดเพิ่มไป ให้ลงไปดู
ตอนคนเดียว
เอาดีๆ
เดี๋ยว
ไอสัตว์
กูไม่ใช่คนทำ
ลงมาดิ
ก็ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ววะ
พูดไม่พอเลย ดูยูทูบเบอร์ดิยูทูบเบอร์พูดไม่พอเลย นี่ทุกคนดูยูทูบเบอร์แม่ง
แล้วน่าเจือนน่า
ใครทำ
สวัสดีครับ
เจือน
ใครทำ ไม่ขำ กูต้องไปถ่ายงาน เฮ้ยดีเหี้ยยัดแม่
เฮ้ย จะบ้าตาย
รอยมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นวะ อันแค่เนี้ยนิดเดียวเอง
เปล่า
เล่นเหี้ยอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูแปะให้เอากูแปะให้เอาดูดิ
กูไม่ถ่ายอะไรยัดแม่
เฮ้ย ก็ครั้งแรกมึงทำเป็นรอยอยู่แล้วอ่ะ ก็กูจะไปซ่อมให้ ทำไงอ่ะ
เราเฉลยไหมเฉลยยังอ่ะกูโดนไล่ออกแล้วเนี่ย เรา
เฮ้ยเอาไงอ่ะมึงเข้าไปเลย
กูไม่ได้ทำดูแบบเร็วคลิป
มึงใหญ่
แบบฉีกมันน่องขาดอะให้มันห้อยๆอะให้มันน่าเกลียดอะ
แล้วเดี๋ยวปิดคลิปก่อนก็ได้ครับรอมันมา
จะเฉลยมันก็เดินหนี
เก็บกล้อง ไม่ถ่ายละ
แกล้งเล่นเฉยๆ
ไอ้เหี้ยล้อเล่นไอ้ซ่า กูนัดพี่บอยไว้แล้ว
เออพวกกูนัดกันว่าเดี๋ยวจะไปทำเพราะว่าสีมึงไม่ยอมไปทำสักทีอะซ่า
กูแซวเล่น
เออเขาหยอกหยอกเฉย
มาขึ้นรถมาขึ้นรถ
เนี่ย
ๆ
อะไรนะ ขึ้นรถดี
เออแม่งพวกมึงสองคนน่ะเฮีย
สองคนก็แล้ว โอ้ย
แล้วเขาไม่ทำให้กูนะ
ทำถ้าไม่ทำให้เดี๋ยวพวกกูช่วยออก
ไม่ออกนะกูไม่ออกนะพี่บอยเขาบอกว่ามาเลยเดี๋ยวพี่ทำให้แล้วกูอ่ะเห็นว่าแบบนี่นานแล้วกูก็เลยจะแกล้งเล่นมึงไม่ยอมไปทำมันสักที
ไม่บอกกูก่อนนะ
ไอ้เหี้ย
โหยแล้วถ้าสภาพอย่างนี้ขับไป
ลาดกระบังกับรัชดามันก็ไม่ได้ไกลป่ะ
มันจะได้ทำไปเลยไงไม่น่าเกลียด
อุ้ย ไอ้ซ่าเหี้ยใจเย็น
สวยออก ใครบอกทุเรศ
เป็นส้นตีนเลย
ๆ ปิ้นปิ้น เออถ่ายดิมองน่ะ
เท่มันเท่
เอาอะไรมาเท่สัตว์คนมองเต็มปั๊มเลย
มันเท่ คือตอนนี้ไอ้ซ่ามันเอารถมาชนพี่แล้วมันเป็นรอยผมก็เลยผมอยากทำคลิปแกล้งกันผมก็เลยอยากจะมาขอพี่ก่อนว่าพี่จะเป็นแบบสปอนเซอร์ให้ได้ไหมผมจะได้ลอกได้
จ้ะ จ้ะ แล้วหนูจะลอกสติ๊กเกอร์แกล้งมันเหรอ
ใช่ผมก็จะแบบเอาสุดอะพี่
มากันสองคนเหรอแล้วต้าไม่มาเหรอ
อ๋อตอนนี้ซ่าอยู่กับแม่ครับ
โอเคโอเคก็ลงใน YouTube เหรอ
ใช่ครับพี่ใช่
นี่อัดอยู่ปะอ๋อนี่อัดอยู่เหรอ
ใช่ครับพี่เนี่ยอัดอยู่พี่เนี่ยเดี๋ยวดูเลย
โอ้โหแน่นอนเลยครับอ๋อตกลงวันนี้จะมาทำรถใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โอเคก็เดี๋ยวเอางี้แล้วกันก็เดี๋ยวพี่บอยบอกเด็กให้แล้วกันว่าหนูมาทำคอนเทนต์นะแล้วก็เดี๋ยวพี่บอยจัดให้
ขอบคุณพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามช่องพี่บอยด้วยนะ
ได้ครับ
ขึ้นจอเลยนะขึ้นจอใหญ่ๆโอเคได้ค่ะเดี๋ยวพี่บอยบอกให้บอกเด็กให้แล้วกันนะ
โอเคได้ครับพี่ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับ ครับ
เออยิ้มยิ้ม ดูดิดูยูทูบเบอร์ท่านนี้ดิ
ช่วยครับนี่ไงมีใครอยู่ไหม
อ๋อพี่บอยไม่อยู่
พี่บอยไม่อยู่
เออเขาบอกว่าเออเข้ามาตอนไหนก็ได้
เอาดีๆดิ ลองเข้าไปดูดิเข้าไปดูก่อนไปนี่ก็ถ่ายจังเลย โอเคฮะตอนนี้ก็ถึงลานพี่บอยสติ๊กเกอร์แล้วนะฮะก็ยิ้มได้แล้วนะเพราะว่าได้เปลี่ยนแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดต่อให้นะอันนี้เขาติดต่อกันเองนะผมไม่ได้รู้เรื่องนะทุกคนก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยเมื่อกี้เป็นการแสดงนะครับผม ก็กูตกใจอ่ะเมื่อกี้มันแบบมันไม่บอกกูก่อนอ่ะมันเป็นรอยมากี่อาทิตย์แล้ววะ2แล้วมั้ง2 อาทิตย์แล้วอ่ะแต่ดูดิทุกคนดึงออกมาไม่มีกาวเลยนะไม่มีกาวแบบไม่มีคราบกาวเลยอ่ะอันนี้เขาคิดตังค์มาเนี่ย
ฮะ
คิดตังค์มาเนี่ย
สัก20,000มั้ง
20,000จริงปะเนี่ยพี่
ไม่คิด
อ๋อไม่คิดถ้าไม่ถ้าเราคิดก็ปิดคลิปไปดิ <laughs> เอาเล่นเอาเล่นโอเคก็เดี๋ยวก็ต้องขอบคุณพี่บอยสติ๊กเกอร์มากเลยนะครับที่ดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่ๆเขาจัดการดีกว่านะครับโอเคไป เพื่อนมันจะรอครับผม
2,000 years later.
โอเค ทุกคนตอนนี้ก็ทำการซ่อมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะไวมากนะประมาณ2นาทีเสร็จเลย ไปไม่ถึงชั่วโมงแล้วประมาณ59นาทีนะฮะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะนี่หลังจากที่แบบเมื่อกี้แบบโดนพวกไม่รักดีนะฮะแกล้งเราไปนะนี่ตอนนี้ก็เลยแบบซ่อมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับไวมากนะทุกคนก็เอาเป็นว่าก็ต้องขอบคุณพี่บอยสติกเกอร์บิ๊กซีปากน้ำที่ร่มเกล้าลาดกระบังด้วยนะฮะอันนี้สาขารัชดานะครับจริงๆตอนแรกจะไปปากน้ำนะทุกคนไปหาพี่บอยแต่ว่าพี่บอยบอกว่าเกรงใจน้องไงไม่อยากให้น้องไปไกลก็มาที่นี่เอาเป็นว่าวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณพี่บอยมากเลยนะแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดต่อพี่บอยให้นะครับดีใจปะ
ดีใจ
โอเคงั้นสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe และก็สั่นกระดิ่งกันด้วย แล้วก็ไปกด subscribe พี่บอยด้วยนะพี่บอยก็ฝากมานะครับย้ำแล้วย้ำอีกนะทุกคนนะครับอย่าลืมนะไปติดตามกันด้วยนะครับงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ